สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลิฟทีวีครับช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับสุพันธ์โสนชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับ เคยคิดไหมว่าในชีวิตนี้นะครับเราจะเป็นคนป่วย โดยเฉพาะคนที่มีความรู้ในเรื่องของ ยา สมุนไพร และก็แผนปัจจุบัน นะฮะ วันนี้ครับผู้ที่มาให้สัมภาษณ์กับเรานะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของตัวยาสมุนไพรและก็ตัวยาแผนปัจจุบันด้วยเพราะท่านจบ เภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะครับแต่ ไปอย่างไรมาอย่างไรถึงได้มารู้จักกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมและวันนี้ครับท่านเป็นเจ้าของ center จังหวัดกำแพงเพชรด้วย พร้อมที่จะมาให้ความรู้พร้อมที่จะมาให้ความกระจ่างกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมว่าทำอย่างไรท่านถึงคิดที่จะเปิดเป็นศูนย์และทำอย่างไรท่านมีความรู้ในเรื่องของแพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะครับ ท่านตัดสินใจมาเปิดเป็นศูนย์ขยายงานนะครับเป็น center ของบริษัทเลิฟยูประเทศไทยจำหน่ายยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมได้อย่างไรวันนี้ตัวจริงเสียงจริงรอเราอยู่แล้วพบกับท่านได้เลยครับคุณหมอเสริมบุญโฮมครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมพูดไม่ผิดนะครับ จบแพทย์แผ
แผนไทยครับ
นไทยคือเภสัชกรรมแพทย์แผนการแพทย์แผนไทย
ครับเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยครับ
ครับเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะครับคุณผู้ชมครับคุณหมอปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ58ปีครับ
58 ปีโอ้โหผมเพิ่งห่างกันเยอะมากนะครับห่างกันเยอะมากอายุแต่หน้าตาใกล้เคียงกันแล้ว
ครับ
นะครับคุณหมอจบเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้คุณหมอภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรเลย
อยู่ ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ที่กำแพงเพชรเลยอยู่ในอำเภอเมืองเลยใช่ไหมครับ
นะครับในอำเภอเมืองเลยครับ
คุณหมอครับเป็นแพทย์แผนไทยนี่นะฮะการแพทย์แผนไทยคือปกติก็รู้จักในเรื่องของสมุนไพรอยู่แล้ว
สมุนไพรครับ
นะสมุนไพรดีมากๆเลย
ดีมากครับ
เห็นบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเป็นอะไรมาก่อนครับ
สุขภาพแต่ก่อนก็เป็นไมเกรนนะครับมีปวดหัว
ไมเกรนนี่แกปวดหัวหนักไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ ปวดหัวหนักหนักหนักท้ายทอยหนักทั้งศีรษะทั้งหมดเลยฮะ
ครับ มากๆเลย
มากๆเลยครับแล้วก็มีริดสีดวงทวารด้วยนะครับ
ครับ ริดสีดวงทวารโอ้โหเป็นโรคที่ฮิตเหมือนกันนะคุณหมอนะ
ครับฮิตเหมือนกัน
ริดสีดวงทวารเป็นไมเกรนไมเกรนหนักที่สุดขนาดไหนครับคุณหมอครับ
หนักก็ปวดหัวครับปวดหัวแบบนอนไม่หลับเลยฮะ
ปวดหัวถึงกับนอนไม่หลับเลย
ครับคือเป็นแบบ ศึกษาเรื่องยามาในแบบ
ทุกอย่างเลย
เราใช้ครับแต่เราแบบเชิงท่องจำหรืออะไรฮะอย่างสมุนไพรใช้ความจำมากๆแล้วก็
ครับ ครับมันก็เลย
ฮะแล้วก็
ทำให้เส้นเลือดของเราอาจจะ
ครับ
ทำงานหนักเกินไปแล้วก็ปวด
ครับผม ครับ
เป็นอย่างนี้กี่ปีครับคุณหมอครับ
ประมาณ5 ปี
โอ้
5 ปีครับริดสีดวงทวารนี่ก็ประมาณ8
5 ปีเลยเหรอ
ปี
ริดสีดวงทวาร8 ปี
ครับ
ตัวไหนรุนแรงกว่ากัน
ตัวรุนแรงก็คือริดสีดวงทวารเพราะว่าเวลาถ่ายอุจจาระมันจะมีเลือดไหลออกมา
ริดสีดวงทวาร มีเลือดตลอดทำให้รำคาญ
ครับถ้าทานของแสลงก็จะมีเลือดออก
กับทรมานมากเอ๊ะคุณหมอก่อนหน้านั้นรักษาอย่างไรครับ
นะครับ รักษาก็คือ ซื้อยาเจ้าอื่นหมออื่นมาทานบ้าง
ครับ
นะครับทั้งยาหม้อและ ทั้งยาสำเร็จรูปตามร้านขายยา
ครับ
แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ว่านต่างๆที่มีอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเอามา
ที่ตัวเองมีความรู้
ครับ
ตัวเองก็เอามาตามประสบการณ์ที่ตัวเองเรียนมานี่แหละ
ครับผมตาม
ก็มาทำ
ครับตามตำรับแผนโบราณแล้วก็
คุณหมอโทษนะปรุงเองไหม
ปรุงเองครับ
ปรุงเองด้วยนะครับนี่คือเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะคุณผู้ชมครับคุณหมอเสริมเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแพทย์แผนไทยด้วยนะฮะปรุงเองดูแลเองรักษาตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วอาการไม่ดีขึ้นเหรอ
อาการมันก็ดีขึ้นมันก็หายไปชั่วระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นใหม่
ส่งสุดๆหายไป
ครับผม ครับ
เราได้อะไรเข้าไปเสริมมันก็มาใหม่
ครับผม
นั่นคือทั้งไมเกรนแล้วก็ริดสีดวงทวาร
ครับมันหายไม่ขาด
หายไม่ขาดสักที
ครับ
คุณหมอทำอย่างไรมาอย่างไรถึงได้มารู้จักตัวยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม
คือ มีคนแนะนำมานะครับแนะนำมาดูตามปกติผม
ครับ
ก็มีตำราจีนอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ก็เคยศึกษาอยู่แล้วกับตำราจีนสมุนไพรจีนรู้จักอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ มันเป็นสูตรยาที่ใช้วัตถุดิบแพงมาก
ครับ
ครับยาสูตรตำรับลับของฮ่องเต้ฮะมันก็
คือรู้อยู่แล้วล่ะแต่เราไม่สามารถที่จะนำพาได้เพราะว่ามันแพงมาก
รู้อยู่แล้ว ครับเราไม่ ครับไม่มีความสามารถที่จะซื้อมาปรุง
ๆครับ
ครับวัตถุดิบก็แพง
เอาละเมื่อมีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรจีนนะครับแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรไทยด้วยนะครับ
ครับ
เป็นทุนเดิมแล้วก็เป็นคนปรุงยาด้วย
ครับ
แต่ในส่วนของยาน้ำสมุนไพรจีนเนี่ยแสดงว่าพอเขามาแนะนำคุณหมอนี่มีความรู้ดังนี้อยู่แล้วก็คืออยากจะลองเลย
ครับผม อยากจะลองดู
ครับ
แล้วก็ ผู้ปรุงยาน้ำหัวลักสมุนไพรฮั้วลักเซียมแล้วก็หนึ่งเป็นเภสัชกรรมเหมือนกันอย่างคุณหมอนรงค์
ครับ ครับ ก็จะรู้จักกัน
ครับทั้งแผนไทยแล้วก็แผนจี
แผนจีน
นด้วยนะครับย่อมเข้าใจในเรื่อง
ครับตัวนี้คือโดยส่วนตัวนี้รู้จักกัน ย่อมเข้าใจในเรื่องนี้ดี
ครับผม
ครับคุณหมอเอาไปทดลองทานเนี่ยกี่วันถึงรู้ว่าตัวเองเริ่มที่จะมีอาการดีขึ้น
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวเองเหรอคุณหมอ
อาทิตย์เดียวครับ
ทานเยอะไหมคุณหมอวิธีทานคุณหมอ
ก็ทานประมาณครึ่งแก้วนะครับ
ครึ่งแก้วนี้นะครับ
ประมาณครับประมาณครึ่ง
ประมาณครึ่งแก้วนะคุณผู้ชมครับประมาณครึ่งแก้ววันละกี่มื้อครับคุณหมอครับ
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเท่านั้นเอง
เช้าเย็น
เช้าเย็นวันละ2 ครั้ง
ครับ
วันละ2 มื้อนั่นเอง
ครับผม
มื้อละครึ่งแก้ว
ครับ
อาการเริ่มดีขึ้นยังไงครับคุณหมอไมเกรน
ดีขึ้นนี่ เราจะจำไม่ได้ว่าเราหายวันไหน
เอ้า
ว่าเราดีวันไหน
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะครับมีอย่างนี้ด้วย
ครับ โรคริดสีดวงทวารเราจะจำไม่ได้ว่าเราหาย
ไม่รู้ว่าเพราะไม่ได้สังเกต
ไม่รู้ ไม่ได้สังเกตคือ คือนานๆมาถ่ายอุจจาระมันจะไม่เห็นเลือดไหลไม่มีเลือดไหลครับ
ครับ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย แล้ว คุณหมอกี่วันได้มารู้อาการตัวเองคือสังเกตเห็นว่าเมื่อก่อนไม่สังเกตหรอกว่ามันจะดีขึ้นแต่พอมาสังเกตเนี่ยมันใช้เวลากี่เดือนถึง
ครับ สังเกตได้ก็ประมาณ1 เดือน
1 เดือน
มาทานของแสลงที่ว่าของแสลงอาหารเช่น
ครับ
ผัดเผ็ดกบ
ไอ้พว
ปลาไหลอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีเลือดไหลออกมา
กที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ของแสลง
เป็นของแสลงที่จะทำให้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ ของที่มีกลิ่นคาวมากๆนะฮะแล้วมันไม่มีเลือดไหลออกมา
ครับ โอ
ไม่มี
้ นั่นก็คือว่าไปทานของแสลงแล้วอาการที่เลือดไหลมันไม่มีไงครับคุณผู้ชมครับก็เลยมาสังเกตตัวเอง
ครับผม
แล้วไมเกรนนี่กี่วันอาการดีขึ้น
ไมเกรนนี่มัน <coughs> ทานเข้าไปไม่ถึง30 นาทีจะรู้เรื่อง
โอ้โห
ครับถ้ารู้ไมเกรนนะครับ
จะไวขนาดนั้นเลยครับคุณหมอ
ครับ 30 นาทีที่เราปวดหัวอยู่แล้วก็ทานไปเนี่ยเหมือนยาวิเศษเลยครับ
ครับ ครับ 30 นาทีนะคุณผู้ชมครับคือรู้ตัวเองเลยว่าอาการดีขึ้นเหมือนยาวิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้นครับคุณหมอคือทุนเดิมของคุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์แผนเภสัชกรรมแพทย์แผนไทยนะการแพทย์แผนไทยแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรจีนอยู่แล้วเนี่ยเป็นทุนเดิม
ครับ
พอมาได้ตรงนี้เข้ามาก็เลยทำให้ตัวเองนี่รู้สึกว่าเชื่อมั่นมากขึ้น
ครับ
เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นไม่รู้นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ตัดสินใจเปิดเป็นศูนย์เปิดเป็น center เลย
เป็น center กำแพงเพชรครับ
นี่คือที่กำแพงเพชรสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับคุณหมอครับ
สถานที่ตั้งอยู่ 25/1 หมู่ 3 ตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร
อยู่นครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนั่นคืออยู่ใน
ติดอยู่กับไปรษณีย์ใหม่
ติดกับไปรษณีย์ใหม่ของจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ ครับฝั่งนครชุมนะครับ
ฝั่งนครชุมเปิดบริการทุกวัน
ทุกวันครับ
ทุกวันนะครับ จากหมอนะฮะจากหมอแพทย์แผนไทยนะฮะจากหมอแพทย์แผนโบราณนะครับวันนี้นะครับก็กลายมาเป็นศูนย์เป็น center ของยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมตอนนี้ขายเป็นตัวแทนจำหน่ายไปเลย
เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
นะครับ แล้วอาการปัจจุบันจนถึงวันนี้นะครับตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้จนถึงปัจจุบันนี่ครับคุณหมออาการของริดสีดวงกับปวดหัวนี่นะฮะเป็นยังไงบ้าง
หายเป็นปกติแล้วครับ
ปกติเลยเหรอ
ปกติแล้วครับ
โอ้โหเหมือนได้ชีวิตใหม่ไหม
ครับผม
เหมือนได้ชีวิตใหม่เลย
ได้ชีวิตใหม่
ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหมือนกับคุณหมอนะครับวันนี้ผมไม่รู้นะว่าผู้ป่วยนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยจะมีความรู้ในเรื่องอะไร ไม่ทราบแต่ว่าถ้าวันนี้ท่านเป็นคนหนึ่งเหมือนกับคุณหมอทั้งที่เป็นผู้ที่ร่ำเรียนมาในเรื่องของแพทย์แผนไทยปรุงยาเองด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับคุณหมอก็บอกว่าตัวเองปรุงเองทำเองแต่มันก็ เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายอยู่ยังไม่หายขาดสักทีแต่วันนี้พอมาดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมแล้วนะตัวเองกลับมาเหมือนกับได้ร่างกายใหม่นะฮะเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ ปวดหัวไม่มีแล้วไมเกรนไม่มีแล้วริดสีดวงไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ถึงกับทำให้ตัวเองได้มาเปิดศูนย์ขยายงานหรือ เป็น center ของจังหวัดกำแพงเพชรคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของริดสีดวงแล้วก็ไมเกรน มีปัญหาหนักๆนะครับโทรเข้ามาสอบถาม ในเบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้คุณหมอครับขออนุญาตอีกนิดหนึ่งทิ้งท้ายถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของไมเกรนแล้วก็ริดสีดวงทวารคุณหมอจะฝากไปถึงคุณผู้ชมที่ฟังรายการชมรายการอยู่ทางบ้านอย่างไรครับ
ผมก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ป่วย และไม่ป่วยนะครับเชิญมา ดื่มหรือมาทานยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมนะครับหรือเข้ามาปรึกษาผมได้โดยตรงที่ center กำแพงเพชรนะครับและผมจะให้ข้อมูลและแนะนำการใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีนะครับ
ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับรายการของเรารายการเลิฟทีวีนะฮะในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับเสียดายจริงๆนะฮะวันหน้าคงจะต้องรบกวนคุณหมออีกทีหนึ่งสำหรับช่วงนี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอครับนะฮะคุณหมอเสริมบุญโฮมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราครับรายการเลิฟทีวีเวลาหมดเวลาจริงๆไว้โอกาสหน้าวันหน้าพบกันใหม่สำหรับช่วงนี้ผมสุพันธ์โสนชัยและคุณหมอเสริมบุญโฮมลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ